มื้อนี้ได้รับภารกิจตามหาวัฒน์ศิวดลสาวน้อยเพชรบ้านแพง เสื้อไผ่แรกก็คือบัตรราคา 140 บาท
มาแล้วมาแล้ว140 บาท
เพื่อนที่มาด้วยนางคือตกใจมากไม่เคยเห็นบัตรแพงขนาดนี้ แต่เพื่อวัฒน์ศิวดลเราสู้ งานนี้เป็นงานแรกหลังจากเปิดวง ตื่นตาตื่นใจกับระบบแสงสีเสียง การแสดงโชว์ด้านหน้าเวทีสุดยอดมาก แดนเซอร์จัดเต็มชุดอลังการเวอร์ หลังจากนั้นก็เป็นโชว์ของพี่วัฒน์ศิวดลและก้อยชารินี เป็นเกี่ยวกับโชว์วัฒนธรรม สวยงามอลังการมาก สักพักคนก็เริ่มยืน แล้วก็บังเราหมดเลยจ้า และวัฒน์ศิวดลก็ออกมาในฉากรำเรื่องจ้า เราก็ไม่ยอมแพ้จะต้องไปหน้าเวทีให้ได้ แต่ทางไปสมบุกสมบันมาก ขี้ตมหลายแห้ง โอ้ยรองเท้าฉันเปื้อนเบิดแล้ว และแล้วเราก็ถึงหน้าเวทีจนได้ ภารกิจสำเร็จแล้ว
ขอกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้เล่นอุดรงานแรกยังไงก็ฝากพี่น้องซอยเสียซอยสนับสนุนพระเอกหมอลำในเด้อ กำลังเหนืออยู่
จ๊อสแจ๊สบันเทิงศิลป์ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่วัฒน์ศิวดลและสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
หวานจอยเขายังน้อยแฟนคอยเสริมทรงให้ดังปกป้องเด้อเจ้าใช่มา